อันนี้ปอไหนแล้วเกี๊ยว
ปเออ
พูดดิพูดปออะไรแล้ว
ป
บอกเข้าไป
ปสี่
ปสี่
มัน
ปอสี่แล้วเหรอ
เอ้ยน้อง
ตอนตอนไหนจะขึ้นปห้า
ปห้า
ปีหน้าปีหน้า
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าขึ้นปห้า
โอ้
<laughs> เอาอีกแล้วอ่ะ เอาดีๆเอาดีๆ
โอ้ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าขึ้นปห้านะเอ็งอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
อยู่ปาจีน
โอ้
ปลาขนมจีน
เอ็งเอามือปิดหน้าตัวเองทำไมเนี่ย
เออไม่ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
ไม่ต้องอายโชว์หน้าเต็มๆหน่อยแต่โอ้
เออ เออวัน
เอาว่ะเอาเรื่องนะ
วิหน้าเหมือนเพื่อนเลยเซปิโด
<chuckles>
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยแก้วร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เขาไม่เป็น
อีโซเกลองถามพี่
โอ้
อู้ไม่เอา
<laughs> ทำไมอารมณ์ดีหน่อยนี่
แม้ทำไมตอนเวลาแบบถ่ายหนังนะ
แล้วแบบผมทองงี้ไปโรงเรียนได้เหรอ
ได้
ไม่
เอาครูไม่ครูไม่ว่าเหรอ
เออครูครูไม่ด่าเหรอ
ครูบอกให้ไปและครูบอกให้ไปย้อมกับหลายรอบแล้วแต่ผมไม่ย้อม
อ๋อ
โอ้ก็เกินไปนะเป็นพี่ครูตัดข้างหน้าออกแล้วนะ
อ่ะใครนอนอยู่นั่นอ๋อไม่ใช่
ตัดแบบเองได้ skinhead อ่ะ
แม่แน่เลย
เอ้ยผมเคยตัด skinhead ครั้งหนึ่งนะมันแบบตลกอ่ะผมก็เลยไม่ตัดอีกเลยอ่ะ
รู้จักผมลากไซเปล่า
อู้ผมผมเคยไว้ถึงนี่
อืม
เฮ้ย
แล้วครูก็ไถออก
ได้ถ่ายรูปไว้เปล่า
โอ้โห
ครูครูไถ
โอ้
เสีย
ออกหมดเลย
เสียดายแทนเลยว่ะ
จะได้จะได้
เพิ่งไว้ได้วันเดียว
โอ้ <laughs> ไว้ได้วันเดียวไว้ไว้กี่นานไหมถึงจะยาว
อ่านหลายเดือนเลยอ่ะ
โอ
ผู้ชาย้อะไว้ยาวนาน
ผู้หญิงยาวเร็วเหรอ
ใช่ยาวแบบเร็วมาก
<sighs> เอ้ยเวลาผมหาวเหมือนน้ำน้ำตาผมมันจะไหลเองเลยว่ะพอผมหาวอ่ะ
เฮ้ยยาวเร็ว บอบอให้กันเปิดกล้องนะ
พี่พี่แม็กเปิดกล้องหน่อยพี่แม็กเปิดกล้องหน่อย
โอ้เอาแล้วก็อ๋อเปิดก็ได้ปะโอ้
เออนี่นี่นี่ผมผมก็เปิด
เล่น Roblox กันเดี๋ยวผมหา
นี่
map ให้
บางละจัน
อืม เรียน Roblox อีกแล้วเหรอเอาไอ้เกี้ยวปิดทำไมอ่ะโอ้
ไม่อยากเล่นเลย ไม่เล่นได้ไหมไม่เล่นได้ไหมเมื่อยมาก
ผม จะไปแพ็คของดีกว่างั้นเดี๋ยวพี่ไปแพ็คของละ
ชุดอะไรพี่ชุด โอเคโอเค